โอเคครับถ้าใคร มี PDF แล้วก็เปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันตรงนี้ โอเคไหม ทุกคนมองเห็นนะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะครับเราจะทำไปพร้อมๆกัน เอาสีน้ำเงินแล้วกันนะครับวันนี้ นะ นะครับข้อแรกคำไทยแท้มีลักษณะเป็นภาษาคำ อะไรครับ ทำไปพร้อมกันนะช่วยกันตอบนะครับช่วยกันตอบภาษาคำอะไรจำได้ไหม ลักษณะแรกเลย เป็นภาษาคำอะไร ที่ไม่ใช่จ้ำอ่ะ
คำโดด
คำโดดนะครับคำโดด กูเริ่มเดี๋ยวนะ กูเริ่มหวั่นไหวแล้วเริ่มไม่มีคนตอบกูเลยงงว่า เอ๊ะเราสงสัยอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวกูลดก่อน นะครับ คำโดดนะครับคำโดดนะคำโดดที่ไม่ใช่จ้ำแต่มันมาจากคำว่า alone ซึ่งแปลว่าโดดเดี่ยวนั่นหมายความว่าเป็นลักษณะที่คำมีตัวสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองมีความหมายในตัวของมันเอง นะครับมีความหมายในตัวของมันเองซึ่งคล้ายกับลักษณะของภาษาอะไร เมื่อวานนี้ที่ครูบอกไปหนึ่งตัวอักษรเท่ากันหนึ่งความหมายภาษาอะไรลูก
ภาษาจีนครับ
ภาษาจีนนะครับภาษาจีน ช่วยกันตอบนะถ้าเราไม่ช่วยกันตอบถ้าเราจะไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เราจะถ้าไม่พยายามตอบอะเราจะทำไม่ได้แล้วเราก็จะไม่รู้เรื่อง นะครับ นะ คำไทยแท้มีลักษณะสำคัญดังต่อไปนี้เมื่อวานนี้ลักษณะคำไทยแท้มีทั้งหมดกี่ข้อจำได้ปะ เมื่อวานนี้คำไทยแท้มีลักษณะที่ครูให้จดไปทั้งหมด9ข้อแต่ในนี้เขาบอกว่าเอาลักษณะสำคัญที่เอาไว้ดูอ่ะเนี่ยเขาบอกให้กรอกแค่4ข้อไหนข้อแรกนี้เราคิดว่าลักษณะที่เป็นคำไทยแท้ข้อแรกเลยคืออะไร
เก้าป่ะครับ เป็นคำโดดพยางค์เดียวครับไม่มีเสียงควบกล้ำ
เป็นคำพยางค์เดียวเป็นคำพยางค์เดียวก่อน เป็นคำ พยางค์เดียวนะครับ เป็นคำพยางค์เดียวนะ สอง
สะกดตรงมาตรา
สะกดตรงมาตราตัวสะกดนะครับ สะกด ตรง มาตรา ตัวสะกด มีกี่มาตราจำได้ไหม มีกี่มาตราครับ
แปดป่ะครับ
8 มาตราแบ่งเป็น มาตราเสียงสั้นได้แก่ กบฏกับอะไร
ยวง
นมยวงดีมาก กบฏกับนมยวงนะครับ3อะไรอีกดีที่สำคัญเป็นคำพยางค์เดียวและใช้ตัวสะกดตรงตามมาตราและ
ไม่มีตัวการันป่ะครับ
ไม่ใช้การัน ไม่ใช้ ตัวการัน หรือ ไม้ทันตคาต เดี๋ยว ไม้ทันตคาตนะครับเมื่อกี้เพื่อนฝากอธิบายให้ช่วยอธิบายหน่อยว่า ไอตัวการันกับไม้ทันตคาตมันต่างกันยังไงอย่างนี้นะนักเรียนดูนะครับสมมุติคำนี้คำว่าทุกข์ เปลี่ยนสีดีกว่า สมมุติคำว่าทุกข์ นะครับ ทอทหารสระอุกอไก่ขอไข่แล้วก็มีตัวไม้ทันตคาตเนี่ยถามว่าอะไรคือไม้ทันตคาต
ตัวที่อยู่บนขอไข่
ตัวที่อยู่บนขอไข่คือไม้ทันตคาตครับตัวเนี้ยเราเรียกมันว่าไม้ทันตคาตไม้ทันตคาตทำหน้าที่อะไรคาตแปลว่าตายทันตคาตแปลว่าทำให้ตายคนตายออกเสียงได้ไหม
ไม่ได้
คนตายออกเสียงไม่ได้ดังนั้นนะครับไม้ทันตคาตไปอยู่บนพยัญชนะตัวไหนพยัญชนะตัวนั้นจะออกเสียงหรือไม่ลูก
ไม่ออกเสียง
ไม่ครับ
ไม่ออกเสียงและไอพยัญชนะตัวที่ไม่ออกเสียงที่ไม้ทันตคาตมันไปยืนอยู่ข้างบนนั่นน่ะเราเรียกตัวนั้นว่าตัวการัน เข้าใจไหมลูก เราเรียกมันว่าตัวการันเพราะฉะนั้นในที่นี้ คำว่าทุกข์อะไรเป็นตัวการัน คำว่าทุกข์อะไรเป็นตัวการันครับ
ขอไข่ครับ
ขอไข่
ขอไข่เป็นตัวการันแล้วบนตัวขอไข่เรียกว่า
ทันตคาตครับ
ไม้ทันตคาต
ไม้ทันตคาตนะครับโอเคยังลูก เก็ตไหม
อาจารย์ครับถ้าสมมติเป็นดอเด็กรอเรือการันอย่างเงี้ยเหรอครับ
ดอเด็กเราเช่นคำว่านิรันดร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
นิรันดร์ดอเด็กรอเรือการัน ถามว่าในที่นี้ อะไรเป็นตัวการัน
ดอเด็กกับรอเรือเลยหรือเปล่า
ถูกต้องครับในที่นี้คือดอเด็กกับรอเรือเป็นตัวการันครับ เพราะไม่ออกเสียงทั้งคู่ นะครับและนี้เราเรียกว่าการ สะกดคำแบบคำควบกล้ำนะครับคำควบกล้ำนะครับในที่นี้ตัวสะกดมันคือนอนหนูดอเด็กและรอเรือ3ตัวเลย นะครับมันคือนอนหนูดอเด็กและรอเรือทั้ง3ตัวเลยที่เป็นตัวสะกด นะครับแต่ดอรอนะครับเป็นตัวที่เป็นตัวควบกล้ำตัวท้ายนะครับเอาไม้ทันตคาตไปวางปุ๊บจะไม่อ่านออกเสียงโอเคไหม งงไหมครับ
โอเคครับ
เก็ตแล้วนะ โอเคครับอ่ะอีกข้อหนึ่งลักษณะอีกข้อหนึ่งอะไรดี
ไม่ควบกล้ำหรือเปล่าคะ
ไม่นิยมเราใช้คำว่าไม่นิยม คำควบกล้ำ ทำไมถึงใช้คำว่าไม่นิยม ทำไมถึงใช้คำว่าไม่นิยมแสดงว่ามันมีใช้อยู่บ้างไหม
มีค่ะ
แสดงว่ามันยังมีใช้อยู่ นะครับมันยังมีใช้อยู่นะครับแต่ไอ้ข้อ3ครูบอกไม่ใช้ตัวการันและไม้ทัณฑฆาตครูบอกว่าไม่ใช้เลยเพราะว่าถามว่ามันยังมีใช้อยู่ไหมเมื่อวานนี้ที่ให้จดไปมีตัวอย่างที่บอกว่าใช้อยู่แต่ในปัจจุบันคำพวกนั้นน่ะมันไม่ถูกใช้แล้วในชีวิตจริง นะครับในภาษาปัจจุบันมันไม่มีคำเหล่านั้นใช้แล้วครูเลยสามารถที่บอกได้เลยว่าไม่ใช้ตัวการันถ้าเห็นตัวการันคือตัดทิ้งได้เลย นะครับอันนั้นให้แค่ให้เป็นตัวอย่างเป็นความรู้ไว้เฉยๆโอเคไหมอ่ะนี่คือ4ข้อสำคัญเวลาที่เราจะดูคำไทยแท้ข้อแรกดูก่อนเลยคำพยางค์เดียวไหม นะครับและคำพยางค์เดียวคำนั้นสะกดตรงตามมาตราไหม นะครับตรงตามมาตราแล้วมีตัวการันไหม ใช้คำควบกล้ำไหมนะครับ นะอันนี้คือลักษณะที่เราดูคำพยางค์เดียวแต่ถ้ามันมากกว่า1พยางค์ล่ะมันมีกี่ลักษณะ มันมีกี่ลักษณะครับ ถ้ามากกว่า1พยางค์ มีกี่ลักษณะ จำได้ไหมเมื่อวานนี้ ฮัลโหล
สามครับ
เปิดดูก็ได้ลูกเปิดดูก็ได้เปิดสมุดดูได้นะครับที่จดไป
สามลักษณะครับ
อะไรนะ
สามลักษณะครับ
สามลักษณะนะครับสามลักษณะลักษณะที่หนึ่งคือการ
การแทรกเสียงครับ
กร่อน
เอาอันแรกก่อน
เสียง
การกล่อนเสียงก่อนนะครับ ต้องใช้การกล่อนเสียงก่อนเพราะว่ามันทำให้สั้นลงมันหายไปเอาที่หายไปก่อนการกล่อนเสียงก็คือกล่อนให้มันหายไปจากเสียงยาวกลายเป็นเสียงสั้นนะครับเช่นคำว่าอะไรบ้าง เอาคำหน้าพอเอาคำหน้าพอคำไหนบ้างที่มันถูก คำไหนบ้างที่มันถูกตัด นะครับ
คำว่า หมาก ถูกตัดเป็นม้า
คำว่าหมากถูกตัดถูกไหม คำว่าหมากนะครับคำว่าอะไรอีก หมากกลายเป็นอะไร
ว่าตัวครับ
หมากเป็นม้า
หมากกลายเป็นม้าอะไรอีกลูก
สาวเป็นสะ
สาวสาวกลายเป็นสะอะไรอีกครับช่วยกันตอบ
ตัวครับตัว
ตัวกลายเป็นอะไรลูก
ตะครับ
ตัวกลายเป็นตะอะไรอีก อีกอันหนึ่งเมื่อวานนี้ที่ครูบอกไว้คำที่ใช้เยอะๆเลยที่ใช้นำหน้าเรียกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คำว่าต้นจำได้ไหม ต้นน่ะเรียกต้นไม้ทั้งหลายต้นเคียนต้นอะไรพวกนี้นะครับต้นก็กลายเป็นตะเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือการกร่อนเสียงอ่ะอันที่สองลักษณะที่สองคือการอะไร
ได้ครับ
แทรกเสียง
การแทรกเสียงนะครับการแทรกเสียง คำว่าแทรกแน่นอนชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าแทรกแสดงว่ามันต้องไปแทรกระหว่างกลางถูกไหม มันต้องไปแทรกระหว่างกลางแสดงว่าคำที่มันมาแทรกอ่ะ นะครับเดิมมันต้องมีกี่พยางค์
เดิมมีสอง
พยางค์เดียว
เดิมมันต้องมีสองเพื่อให้อีกเสียงหนึ่งมันไปแทรกตรงกลางถูกไหมครับ อีกแทรกหนึ่งไปแทรกตรงกลางดังนั้นนะครับไม่ได้มีสองคำเช่นยกตัวอย่างเช่นอะไรให้กูได้บ้าง สักสองคำลูก
ผักกระเฉดครับ
ผักกระเฉด ผักกระเฉดอันนี้กูเขียนตามลักษณะของอะไร ผักกระเฉดแบบเนี้ย
ความนิยมครับ
ความนิยมถ้าเขียนตามหลักภาษาต้อง มีสระมีรอเรือไหม
ไม่มีรอเรือ ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
รอเรือถูกต้องครับเอาอีกสักคำหนึ่งสิแทรกเสียงสักคำหนึ่งสิ ไม่เอาผักแล้วเอาอย่างอื่นบ้าง ลูกไหมลูก ลูกอะไรดี
ลูกกระเดือกครับ
ลูกกระเดือกนะครับลูกกระเดือก นะครับตัวกระก็ไปแทรกระหว่างกลางเดิมของมันคือลูกเดือกถูกไหมครับ นะครับ ลักษณะที่สาม
เติมพยางค์ค่ะ
การเติมพยางค์นะครับการเติมพยางค์ นะครับการเติมพยางค์ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างหน่อย ท้วงท้วง
กระโตกกระตาก
เอาท้วงก่อนท้วง เติมตรงไหนท้วง
ข้างหน้าค่ะ
เติมข้างหน้าเติมอะไรลูก ประถูกไหม คำนี้ก็ได้เป็นประท้วง นะครับจากคำว่าท้วงเฉยๆนะครับอีกสักคำหนึ่งคำอะไรว่าอะไรดี
ทำครับ
อะไรนะทำเหรอ ทำเติมข้างหน้าอะไรครับ
ครับ กระครับ
กระดีมากกระทำนะครับ เพราะฉะนั้นหลักภาษาไทยตรงคำไทยแท้ง่ายๆเลยหนึ่งเป็นคำพยางค์เดียว ถ้ามากกว่าหนึ่งพยางค์มีแค่3ลักษณะ1คือกล่อนเสียง2คือแทรกเสียงและ3คือเติมพยางค์ หลังจากนั้นนอกจากนั้นมีอะไรอีกตัวสะกดตรงตามมาตราตัวสะกดไม่ใช้ตัวการันไม่นิยมคำควบกล้ำ นะครับเหล่านี้เป็นข้อสำคัญของ คำไทยแท้นอกจากนี้ก็จะมีอะไรอีกครับคำตัวพยัญชนะที่ยกเว้นถูกไหม นะครับพยัญชนะที่ยกเว้นเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับตรงนี้เราสามารถไปดูได้อ่ะทีนี้มาดูตรงนี้ ทีนี้ครูได้ลองเลือกเอา แบบฝึกหัดที่มันเป็นลักษณะข้อสอบคู่ขนาน นะครับข้อสอบคู่ขนานมาดูซิว่า เราจะทำได้ไหม อ่ะลองมาทำไปพร้อมกันไหม ลองมาทำไปพร้อมกันเลยนะครับข้อ1ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของคำไทยแท้
กอไก่ค่ะ
กอไก่ครับ
กอไก่2คน หนึ่งมีการใช้ตัวการันชัดเจนเลยใช่ป่ะ ลักษณะคำไทยแท้ใช้ตัวการันไหม
ไม่ใช้เลย
ไม่ใช้เพราะนั้นอันนี้
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ตัดทิ้งได้เลยแต่อย่าเพิ่งบางทีโจทย์ผิดไปดูช้อยอื่นๆก่อนมีการใช้วรรณยุกต์ถูกไหม
ถูก
ถูกนะครับวรรณยุกต์เปลี่ยนความหมาย
ครับ เปลี่ยน
เปลี่ยนนะครับส่วนมากเป็นคำพยางค์เดียวถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกนะครับใช้ตัวสะกดตรงตามมาตราถูกไหมถูกเพราะฉะนั้น
ถูกครับ ถูกครับ
ถูกครับ
อันนี้ตอบข้อกอไก่ ข้อที่2ครับข้อใดเป็นคำไทยแท้ทั้งหมดเอาแล้ว ข้อใดเป็นคำไทยแท้ทั้งหมด ข้อแรกเลย ตรงนี้นะครับข้อแรกเลยที่เราดูเลยที่เวลาที่ให้เจอโจทย์แบบนี้นะ ให้ดู ตัวสะกดก่อนเลยครับ choice ไหนหรือตัวเลือกไหนที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตราบ้าง ข้อไหนครับ
งองูครับ
งองูครับ
งองูคำว่า
บาปลาภ
บาป
ทั้งสามคำเลย
คำว่าอะไรลาภคำว่านบ3คำเลยใช่ป่ะมีอีกไหมครับที่ไม่ตรงตามมาตรา
ขอไข่หรือเปล่าคะ
ขอไข่ตรงไหนครับคำว่าอะไร
เมฆครับ
เมตตา
กับมาร
มี
เมตตา
กับมาร
มารดา
มารดา
มารดาก็ไม่ใช่อะไรอีกครับ เพราะฉะนั้นเขาเหลือกอไก่กับคอควาย
ข้อคอควายมันเป็นตัวการัน
คอควายมีตัวอะไร มีตัวการันเห็นไหมมีตัวการัน
การัน
เหลือกอไก่ตอบเลยไหม ตอบเลยป่ะ ใช่ไหมน่าจะใช่ไหม
ก็น่าจะต้องใช่แล้ว
ใช่ครับ
ในความเป็นจริงแล้ว <coughs> ในความเป็นจริงแล้วถ้าตัดได้ขนาดนี้ กอไก่ควรเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ถูกไหมครับเพราะมันหลุดจากข้ออื่นแล้วข้ออื่นมันมีตัวผิดหมดแล้วแต่มันมีข้อสังเกตครับ ทุกคนลองดูรอจุฬา คำไทยแท้ใช่รอจุฬาไหมลูก
ไม่ใช้ค่ะแต่ว่าครูบอกว่ามันจะมีบางคำที่ใช้
ไม่ใช่
บางคำที่มันใช้ถูกไหม
อยู่ไม่ใช่
อันนี้แหละคือสิ่งที่ครูเมื่อกี้ครูถึงบอกคำที่ข้อตัวอย่างข้อที่1แล้วบอกไงว่า เมื่อเจอตัดได้แล้วอ่ะหรือเจอคำตอบที่ถูกแล้วอ่ะใจเย็นๆ ให้ไปเช็คช้อยส์ตัวอื่นก่อนในที่นี้ในข้อที่2เนี่ยครับคำว่ากีฬารอจุฬานั้นถูกใช้ในภาษาบาลีครับ คำว่ากีฬาถูกใช้ในภาษาบาลีดังนั้นคำว่ากีฬารอจุฬานั้นน่ะไม่ใช้ในภาษาไทย นะภาษาไทยจะมีคำที่ยกเว้นที่ให้ตัวอย่างไปเท่านั้นจริงๆนะครับรอจุฬานี่แทบไม่มีเลยในภาษาไทยนะครับดังนั้นกีฬาไม่ใช่เพราะนั้นข้อ2อะไรผิด ข้อ 2ตัวเลือกผิดหรือ
ช้อยผิด
choice ผิดถูกต้องครับ ตัวเลือกผิดหรือ choice ผิดอันนี้คือ เอาครูเอามาเพื่อสอนก่อนนะแต่ว่าในข้อสอบจริงอ่ะ จะมีการรีเช็คหมดแล้วเพราะนั้น choice จะไม่ค่อยผิด นะครับแทบจะไม่ผิดเลยนะครับดังนั้นอันนี้เอามาเพื่อให้เราป้องกันตัวเองฝึกในการดู choice ให้เป็น นะครับอย่าเพิ่งหลงบางคนเป็นจริงๆพอเจอคำตอบปุ๊บคิดว่าใช่ตอบเลยแต่ไปลืมดู นะครับไปลืมดูบางที เขาถามอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วบอกว่าเฮ้ยมัน choice มันผิดนะแต่ในความเป็นจริงอ่ะโจทย์ผิดก็มี choice ตัวเลือกถูกแต่โจทย์ผิดลืมแก้อย่างเงี้ยก็มีนะครับ ต้องระวัง นะแม้แต่โอเน็ตเองก็เคยมีลักษณะแบบนี้เหมือนกัน นะครับข้อ3ข้อใดเป็นคำไทยแท้ทุกคำ
ขอไข่ครับ
ข้อใดเป็นคำไทยแท้ทุกคำเพราะงั้นหาอะไรก่อนเลย ตัวสะกด
หาตัวสะกดครับ
ไม่ตรงตามมาตราก่อนเลยกอไก่อะไรไม่ตรงตามมาตรา
บุญกับผลครับ
บุญ
บุญไม่ใช่แน่นอนอะไรอีก
ผล
ผลไม่ใช่แน่นอนขอไข่มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีคอควาย
สน
คำว่าสนค่ะ
กุศลถูกไหมอะไรอีก ไหมไม่มีก็มีตัวหนึ่งตัดได้แล้วงองูอะไรไม่ตรง
ไม่มีครับ
โดด
ดุดครับ
จักก็ไม่ใช่คำควบกล้ำ นะครับ แค่นี้เลย นะ เกวียนก็เกวียนใช่ไหมใช้คำควบกล้ำเหมือนกันคำควบกล้ำที่เป็นตัวหน้าที่เป็นลักษณะตัวหน้า เป็นพยัญชนะต้นน่ะโอกาสที่จะเป็นคำไทยแท้มีแต่ถ้าเป็นตัวสะกดที่เป็นความควบกล้ำอย่างเช่นนี้จากกรออย่างเงี้ยไม่มีเลยนะครับในภาษาไทยไม่มีเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเห็นคำแบบนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับดังนั้นตรงเนี้ย ชัดเจนแน่นอนว่าตัวที่ข้อที่ถูกต้องได้เป็นข้อไหน
ขอไข่
ขอไข่แน่นอนนะครับขอไข่แน่นอน นะครับแล้วก็เช็คได้ก็คือพอเราดูอ่านคำเรียงทีละคำอ่ะ มันไม่ต้องแปลเลยนะครับมันไม่ต้องแปลเลยมันเป็นความหมายของมันในตัวเลย นะครับเอาข้อที่4ข้อใดเป็นคำไทยแท้ทุกคำ กอไก่
คอควายครับคอควาย
หาคำที่ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรากอไก่คืออะไร คำว่า
เศษครับ
วิเศษขอไข่
เกตครับกับผล
เกตครับกับสถาผล คอควาย
คอควายไม่มีครับ
ไม่มีงองู
พานกับการครับ
คำว่าพานคำว่าการเพราะนั้นตอบข้อ คอควาย
คอควาย
ยากไหม หาคำไทยแท้ยากไหมลูกไม่ยากเห็นไหมถ้าเรารู้ข้อแรกเวลาเจอช้อยส์แบบนี้ข้อใดเป็นคำไทยแท้ทุกคำข้อใดไม่ใช่คำทุกคำหาตัวสะกดก่อนเลยแล้วค่อยไปดูอย่างอื่น
ไม่ครับ
นะครับอ่ะข้อที่5ข้อใดมีคำไทยแท้ที่มาจากการกล่อนเสียง
กอไก่ครับ
กอไก่
กล่อนนะครับ มะขามมะพร้าวอันนี้มาจากคำว่าอะไร
หมากขาม
มา
หมากขามหมากขามกับหมากขาวหรือเปล่า
กับหมากพร้าวครับ
ถูกต้องครับขอไข่อ่ะขอไข่เป็นลักษณะไหน มัน
เติม
ขอไข่จะเป็นแทรกเสียงค่ะ
แทรกเข้ามาป่ะ เพราะนั้นเป็นแทรกเสียงมันเป็นสองพยางค์แล้วแทรกเข้ามานะครับ ผักกระสังคือผักอะไรอ่ะ นะครับ คอควายอ่ะ
คอควายจะเป็นเติมพยางค์
เป็นเติมพยางค์ถูกต้อง
การเติมพยางค์ครับ
เป็นเติมพยางค์ครับงองูอ่ะ
เติมพยางค์กับแทรก
เป็นพยางค์กับแทรกเสียงครับ
เติมพยางค์กับแทรกเสียงอุ้ยเก่งมากดีมากครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบข้อ กอไก่ ข้อที่6ครับ ข้อใดมีคำไทยแท้ที่มาจากการแทรกเสียง
ขอไข่ครับ
ทีนี้เรามาดูทีละคำเลยหมากตูมเป็น หมากตูมเป็น
มัดเป็นการกล่อนเสียงครับ
กล่อนนะหมากตูมเป็นกล่อนต้นขบ เป็นกล่อนถูกไหมขอไข่นกกระจิบเป็น
แทรกเสียง ขอไข่
นกกระจิบนกกระจอกเป็น อะไรลูก
แทรกเสียง
เป็นแทรกนะครับเป็นแทรก กระดุกกระดิกกระจุ๋มกระจิ๋มเป็น
เติมพยางค์
การเติมพยางค์ครับ
เติมนะครับสะดือ สะดือเป็น
เติม
สะดือเป็นอะไร
มีกล่อนเสียงครับ
สะดือเป็นกล่อนสะมาจากคำว่าอะไร สายดือนะครับสะดือมาจากคำว่าสายดือ สะเอวก็เป็นกล่อนเพราะนั้นคำตอบคือข้อ
ขอไข่ครับ
ขอไข่นะครับคำตอบคือข้อขอไข่ ข้อ7ครับ ผิดข้อใดเป็นคำไทยแท้ทั้งหมด หา ตัวสะกดครับ ข้อกอไก่มีไหมตัวสะกด
ไม่มีครับ
ไม่มีขอไข่มีไหม
ขอไข่ก็ไม่มี
ไม่มีคอควาย
พิษครับ
คิดนะครับ งองู
ทานครับ
ทานเหลือสองข้อกอไก่กับขอไข่ อะไรดี เอาข้ออื่นมาจับครับ เอาข้ออื่นมาจับ เจอไหม กอไก่มีอะไรผิดแปลกไป ขอไข่มีอะไรผิดแปลกไป
กอไก่แกล้งหรือเปล่าคะ
กอไก่แกล้งเป็นอะไร
ควบกล้ำ
เป็นคำควบกล้ำเพราะฉะนั้นเราใช้ไม่ใช้
พบกับครับ
ไม่ใช้นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ ขอไข่ นะคำตอบข้อขอไข่ เนี่ยค่อยๆเอาอะไรนะ เอาหลักเกณฑ์ของมันมาจับทีละข้อทีละข้อทีละข้อนะครับ ข้อ8ข้อ8มานกกระจิบเป็นคำไทยที่มีลักษณะตรงกับข้อใด
คอควาย
ก่อนแรกพอเราต้องดูก่อนนกกระจิบเป็นลักษณะของไหนการอะไร
การแทรกเสียงครับ
การแทรกเสียงฉะนั้นเรามาดูว่ากอไก่ขอไข่คอควายงูอะไรเป็นการแทรกเสียง
คอควายครับ
คอควายพงประพัฒน์ว่าคอควายคนอื่นว่าคอเหมือนพงประพัฒน์ไหม
คอควายค่ะ
คอควายเพราะมันมาจากคำว่าไอ้มันจะกลายเป็นคำว่าผักกระเฉดถูกไหมถ้าตัวเข็บมันเป็นอะไร
ผักกระเฉดครับ
เป็นกล่อนเสียงมาจากคำว่าได้คำว่า
เป็นกล่อนเสียงครับ ตะเข็บครับ
ตะเข็บดีมาก นะครับ กอไก่เป็น
เติมพยางค์หน้าครับ
กระจุ๋มกระจิ๋ม
พยางค์กับคำว่ากระจุ๋มกระจิ๋มหมากยม
กล่อนเสียงครับ
หมากยมก็เป็นกล่อนนะครับได้คำว่ามะยมนะครับ ข้อ9ข้อใดคือตัวอย่างที่ถูกต้องกับคำกล่าวที่ว่าคำไทยแท้จะสะกดตรงมาตรา
ขอไข่ค่ะ
เอาสิ เพื่อนบอกขอไข่ครับมีอื่นอีกไหม
ขอไข่ครับ
โอ้มองไม่เห็นข้างท้ายใช่ไหม
ครับ
ข้อใดคือตัวอย่างที่ถูกต้องกับคำกล่าวที่ว่าคำไทยแท้จะสะกดตรงตามมาตรา
ขอไข่ครับ
ตอบข้อ ขอไข่กอไก่อะไรไม่ใช่
สุขครับ
สุขค่ะ
สุขไม่ใช่พรใช่ไหม
พรไม่ใช่ครับ
กรอ
พร ไม่น่าค่ะ
พรก็ไม่ใช่ถูกไหมครับงอคอควายอะไรไม่ใช่
ยศกับลาภครับ
ยศกับลาภค่ะ
กับลาบงองูอะไรไม่ใช่
บาทครับ
บาท
บาทเพราะนั้นตอบข้อขอไข่ชัดเจน ข้อ10ครับข้อใดไม่ใช่คำไทยแท้ทุกคำ หาตัวสะกด กอไก่อะไรไม่ใช่
ไม่มี
ไม่มีขอไข่อะไรไม่ใช่
ขอไข่ก็ไม่มีครับ
ไม่มีคอควายอะไรไม่ใช่
พานครับ
คอควายสมภารกับ
สมภาร นะครับสมภาร
ประหลาด ค่ะ
งองูอะไรไม่ใช่ มีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีประหลาดเอาเมื่อกี้เพื่อนบอกประหลาดด้วยประหลาดไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกคำข้อใดไม่ใช่คำไทยแท้ทุกคำเพราะนั้นตอบข้อ
คอควายครับ
คอควายถูกไหมเพราะที่เหลือนั้นเป็นคำไทยแท้ทุกคำนะครับอันนี้เขาถามไม่ใช่นะครับดูโจทย์ดีๆนะไม่ใช่นะครับ นะ11ข้อใดเป็นคำไทยแท้ทุกคำ
งองูหรือเปล่าครับ
เพื่อนตอบงองูกอไก่อะไรไม่ใช่บ้าง
กอไก่มี
บัณฑิต
บัณฑิต
บัณฑิตค่ะ
คำพล
แน่นอน
ครับ
แล้วก็ผล
ผลไหม ผลขอไข่อะไรไม่ใช่
จัน
หมายกับจันทร์
หมายกับอะไรอีกจันเห็นไหมควบกล้ำคอควายอะไรไม่ใช่
จัน
สอนศิลป์ค่ะ
สอนศิลป์ครับ
สอนกับศิลป์เพราะสอสาราใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช้
ไม่ใช้นะครับเพราะนั้นตอบข้อ งองู
อืม
นะครับกว่าถั่วจะสุกงาก็ไม่นะครับ นะ12ข้อใดเป็นคำไทยแท้ทุกคำ
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่
กอไก่อะไรไม่ใช่
ทำหรือเปล่า
เมตตา นะครับ เมตตาอีก
ทำครับ
คำว่าอะไรนะ คำนะไม่ใช่คำ
ทำนี่
ทำไม่ใช่ไม่ใช่
ทำ
เครื่องค่ะ
เครื่องไหม เครื่องก็ไม่ใช่นะครับคอควายอ่ะไอ้ขอไข่อ่ะมีไหม
ขอไข่ไม่
ไม่มี
ไม่มีคอควายครับ
จะ
เจริญค่ะ
เจริญงองู
เพียรครับ
ทุกข์ค่ะแล้วก็เพียร
ทุกครับ ครับเพราะนั้นตอบข้อ ขอไข่ครับ13ข้อใดไม่ได้เกิดจากการกล่อนเสียง สะไพมาจากสาวไพตะไคร้มาจากต้นไคร้สะดือมาจากสายดือกระกด
ข้ององู
งอ
มาจาก
ครับ
งู
ตอบข้อ
ข้ององู
งองู
งู
งองู
ชัดเจนมาก นะชัดเจนมาก14คำว่าจักไม่ใช่คำไทยแท้สังเกตจากข้อใด
มีตัวสะกดเป็นคำควบกล้ำครับ
มีตัวสะกดเป็นคำควบกล้ำตอบข้ออะไร ค
คอควาย
อควายแน่นอนนะครับแล้วถามว่าไม่ตรงตามมาตราถูกด้วยไหม จริงๆก็ถูกนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยคำว่าจักอะครับตัวสะกดของมันคือกรอ นะครับคือกรอมันมีรอเรือโผล่มาด้วยนะครับแต่ถ้าชัดเจนที่สุดคือมีตัวสะกดเป็นคำควบกล้ำแน่นอนอันนี้ชัดเจน นะครับ15คำว่ารสเผ็ดมีพยัญชนะสะกดอยู่ในมาตราเดียวกับคำใด
ขอไข่
บทบาทค่ะ
เดี๋ยวรส มาตราไหน
แม่กด
กดครับ
แม่อะไร
กด
แม่กด
ไม่กด
ค่ะดอเด็ก
เผ็ดก็กด
กดครับ
กอไก่เหตุผล เป็นแม่
กดกับ
กฎกับ
กลครับ
กดกล
กล บทบาท
กดกด
กดกดครับ
กฎกับ กฎ
กด
กฎเกณฑ์
กดกล
กดกับกลครับ
กฎกับกล รวมรถ
กลม
กลมกับ
กับ
กลกับกดครับ
ถูกไหมเพราะนั้นตอบข้อ ขอไข่
ขอไข่ครับ
16คำที่มีเสียงพยัญชนะสะกดในข้อใดอยู่ในแม่กฎทั้งหมด แม่กฎอีกแล้ว
งองูครับ
ดูทีละคำเลยกอไก่ห้ามแม่
แม่กลม
กลม
กลม
ครับ
รถ
กด
กดครับ
ทุก
แม่กกครับ
กก
นิด
กด
กด
ผ่าน
กลครับ
กล
ไม่มีจอด
กด
กดครับ
กด รถ
กดครับ
กด
กดตรง
กงครับ
กง
ทาง
งงหมดเลยครับ
กง
โค้ง
กง
กำหนดโนด
กด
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 ครับ
รถ
กดครับ
กด
เดิน
กลครับ
กล
บนทาง
กงครับ
กง
เดียว
เกิลครับ
เกิ
เกิลนะครับเกิล
เกิล
จุดจอดรถที่อนุญาตจุด กด
กด
กดครับ
จอด
กด
กดครับ
รถ
กด
กด
ญาติ
กด
กดครับ
เพราะนั้นตอบข้อ
งง
งองูนี่คือวิธีการทำข้อสอบยากไหม
ไม่ครับ
ยากไหมลูก พอเราทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆนี่คือทำไมครูถึงให้พวกเราทำไปพร้อมกับครูแล้วให้พวกเราช่วยกันตอบเพราะมันจะทำให้เราฝึกดูตรงเนี้ยไปเรื่อยๆดูไปด้วยกันแล้วมันจะเข้าใจแล้วมันจะเป็นไปเองโดยธรรมชาติ นะครับ โอเค จบแล้ววันนี้มีแค่นี้เลย ยากไหม เดี๋ยวกดไอ้นี่ก่อน กดบันทึกก่อน